สุด
หมากับยุ้ยแหมอยู่นำกันแหม
โอ้
เริ่มเมาว่าเขาหูและเด้ซื้อเราให้กินมื้อเช้านี่
เออ
บ่แม่นแล้วบอกผิด
บ่
ซื้อ
แล้ว
หมากับ
เรา
ลืมเว้นวรรค
แล้วเลือกเว้นว่า
ซื้อเหล้าขาวให้กินมื้อเช้านี่ขวดใหญ่หนึง
เออหมา คอกหมากับยุ้ยเว้าบ่จบซื่อๆคอกหมายุ้ยเอ้า
เออ
ก็บอกง่ายๆกับคอกหมายุ้ย
ซื้อเหล้าขาวให้กินมื้อเช้านี่ขวดนึงเริ่มเมาว่าเขาหูกันเลยได้คำมา
ต้องเข้าข้างแล้วเด้
โอ๊ย อีห่าเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ภาษาอย่าง
เสียงเป็นอย่างเนาะจ้า
เจ้าวางแผนไว้ มาตะดนแล้วไป เอาเพลงนี้ออกจากหัวก่อนเนี่ย
เจ้าน่ะเช่าหรอก
เอาเสียงเจ้าน่ะออกจากหัวหมูก่อนตอนนี้ ตอนนี้กี่วิวแล้วคะคุณนิลุย
ห้าหมื่นค่ะ
จะแซง
เสียงคุณนิลุยได้หาหมื่นเด้เสียงคุณนิลุยได้หาหมื่น
ต้นฉบับแล้วนะ
เอาอยู่ใต้รถมันเสียบ่ชูนี่
พอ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 แล้วพอแล้ว เอามาบอกมันฉีดเนี่ย
รถบ่เดี๋ยวออกมันวะ
บอ
เออปัดลงนี่หนูพี่เห็นลงพี่เห็นมันไหลไปสีเลยพี่
ทำความสะอาดนะคะ ห้อง safe zone อันนี้ล่างพี่น้องล่างล่าง ล่างขี้ดินขี้ดอน ของข้างในนะคะ ติดวอลเปเปอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ
อ๋อ
มาถือหน่อยแม่
เขาว่ามันถือเขาจากอยู่ปุ่นยิงหรอกถืออะไร
มาถือหน่อย
โอ้ยเขาเห็นอยู่บ่ถือมันเป็นได้ถือเขาอยู่ง่ายตัวเนาะ
ไม่อยากนั่น ปูนบอก
คันมันออกไปอยู่นอกใช่ค่าแล้ว มาทาฝนตกมาน้ำก็เซอลงไปคุณเบิดคือเก่า
เออเออเออเอาปัดไปฝุ่นหนูปัดลงไปฝุ่นเลย ปัดลงไปทั้งฝุ่นปัดลงไปทั้งฝุ่น ทั้งฝุ่นบ่ได้ปัดออกแล้วมันก็ไปเอง
ข้างนอกหลังคามา
แม่นมันมื้อแรงฝนก็ตกกาว่า
เจ้าวางแผนใหม่ มาตะดนแล้วไป
โอ๊ย
เป็นอย่าง
คอยสิเก็บไปหลอนในฝัน
เป็นเสียงที่ไพเราะที่สุด สุด
หมากับยุ้ยแหมอยู่นำกันแหม
โอ้
เริ่มเมาว่าเขาหูและเด้ซื้อเราให้กินมื้อเช้านี่
เออ
บ่แม่นแล้วบอกผิด
บ่
แล้ว
ซื้อเรา
หมากับ
ลืมเว้นวรรค
แล้วเลือกเว้นว่า
ซื้อเหล้าขาวให้กินมื้อเช้านี่ขวดใหญ่หนึง
เออหมา คอกหมากับยุ้ยเว้าบ่จบซื่อๆคอกหมายุ้ยเอ้า
เออ
ก็บอกง่ายๆกับคอกหมายุ้ย
ซื้อเหล้าขาวให้กินมื้อเช้านี่ขวดนึงเริ่มเมาว่าเขาหูกันเลยได้คำมา
ต้องเข้าข้างแล้วเด้
โอ๊ย อีห่าเนี่ย
หมาหมาเนี่ยหมาเนี่ย
หมาไผหมาปูยังว่า หมาปูได้ปูเถ่าอะ หมาปูเถ่าอะ
หมาเนี่ยสู้หมา
ไก่ไปไก่ปูไก่ไม่ตี หมาไปหมาปูหรอวะ
เจ้าวางแผนไว้
แผนก็จะน่ะแม่นานเบิดเนาะจะแม่นหลายแผนค่ะ
มันจะมุ่งอีกแล้วว่างั้นมันไหลลงมานี่
มุ่งละ
บอกใครอยู่มันไหลมันไหลไปไปหนีมันบ่ไหลฟ้าไปหัน
ว่าเฮ็ดนี่ไปจอดกันหันที่แล้วก็ชัว
นี่มุ่งนี่
มันก็ไหลไปพุ่นคือเก่า
บ่อะไรเห็นไหลไปหุ่นเห็นไหลพามันไหลพามานี่
บ่มองนี่หน่อยๆนี่เท่ให้มันแล้วซะ
เล็กกับมึงดีเลยคือจะสร้างกับซื้อกับอัน
เล็กอยู่ตาย
ปุ่นญี่ปุ่น
สิไปเบิ่งอยู่
ไม่กี่วันด้านหกตัว
เออสิไปเบิ่งอยู่มันพ่อบ่
มึงไปเอารถ
หกตัวรวดอันละหกเมตรพ่อพ่อพ่อคือเอารวด
คือสร้างกับซื้อ
ตำไทยเด้ มันคือหมู่
เออแต่มันคือมัน
เขาว่าให้สีสิ มันบ่ต้องเฮาก็มีบ่
เหี่ยว
เอามันติดอันนี้นะ
คิดเดี๋ยวใช้จบเนาะ มันบ่ปวดแล้วมันหยัง
โอ้ย เอาปูไปกวนแล้วกระบะมันเท่
ไม่ปวดมัน
ถ้าฝนตกมาแห้งบึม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 มันจะซาลงไปเลย
โอ้ยมันขาดเลย
แข่งใหญ่กระดาน ต้นเริ่มแต่ทุ่มมัน
อึ่งพ่น
ที่อย่างยาย โอ้ยอัน ยายนั่นบ้าน มันเฮ็ดเริ่มโหลดบ่ได้มันต้องเฮ็ดตั้งหากเพราะบ้าน
เฮ็ดเริ่มเลยมันสิไหลไปเลย
โอ้ย
เออเอาแบบออกมันสิไหลเตะเตี้ยออกไปแล้วว่า
ดินมาใส่คือเก่าเลยเฮ้ย
สร้างมันบวกหรือยังน่ะนะ คุณแม่จะเก่งมาสร้างหลายค่ะคุณแม่ต้องขา
ต้องมือว่ามือวัน ว่ามันหลงเครื่อง
เสร็จแล้วนะคะทำความสะอาดแต่สิประมาณนี้พี่น้อง เปลี่ยนแน่จักหน่อยเพราะว่าล้างสีแล้วแล้วเราก็ จะให้มันแห้ง ก็สิเปลวหญ้าเทียมมะปูหญ้าเทียมสั่งมาแล้วนะคะแล้วก็ข้างในเขาก็กำลังจะทำเสร็จแล้วเขาก็สิเอาโซฟาใส่เอาของเขามาตกแต่งของที่สั่งมาอยู่ข้างบนคือเยอะมากนะคะกองเต็มเลยนะคะแต่สิคนลงมามือนี้ล่ะเพราะว่ามืออื่นนี่ สีทำความสะอาด แล้วก็ สีกลางเต็นท์เพราะว่าสีทำบุญ วันเกิดนิลุยยี่สิบเจ็ดปีนี้ก็ บ่ได้จัดหยังพี่น้องบ่ต้องอันนี้เด้อเพราะว่าปีนี้น่ะนิลุยน่ะคือ ทำบุญเลี้ยงพระ บวงสรวงทำบุญเลี้ยงพระซ้ำนั่นตอนแรกกับสิมีกินเล็กๆน้อยๆกับลูกๆนี่แหละเพราะว่าปีนี้ไม่เอาหมอลำไม่เอาอะไรเพราะว่าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงด้วย กะเฮ็ดง่ายๆแต่ว่าขอให้ได้ทำบุญซื่อๆนะคะปีหน้าปีฮื้ออยู่ดีมีแห้งจังมากันใหม่นะคะตอนนี้ตอนนี้นะคะเราก็ จะเอาหญ้าเทียมมาปูตรงนั้นก็จะโต๊ะมาไว้เพราะว่าห้องสีเอาไว้อาบน้ำให้น้อง ก็จะเป็นอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วทีนี้ ตัวนั่งกับเสียมาใบนี้อยู่ชุดหนึ่งชุดตัวสีดำก็จะมาตั้งตรงนี้ชุดหนึ่งเพราะแต่ว่าจะปูหญ้าเทียมก่อนนะคะทางในเขากับสีโซฟาใส่กับสีทำความสะอาดมือนี่สีเอาให้แล้วเพราะว่ามือแรงสีนอนของไม่กับลูก
ที่ลงมานอนน้องเขาอยู่มาแรง <laughs> เขามาเจอหมองไม่เด้
มาส่องเบิ่งได้ว่าแล้วอยู่แล้ว
คุณนาย ไฟแบบคลาสสิกเด้อ
เอามาขั้นแหงบูเลยบ่
สีแห้งแล้วนี่พอดีจัดข้างในแล้วพอดีแห้ง
พัดลมพัด พัดลมมาพัด
เพราะว่าไฟเฟยมองนี่ก็ติดแล้วก็คือเรียบร้อยก็ฮูงตะกี้บ่มีไฟ
หรือว่าสีขาวขัน
เอาคุยกันว่าเพิ่นว่า
นี่นี่มันบ่ฮู้
ว่าเอาสีขาวหมานว่าเปลี่ยนเอาผมเอาสีขาวให้เด้อ มามันเป็นสีเหลืองเขายังบอกอยู่ว่าเอาสีขาวเนาะ
สรุปอะไรเดซีนี่ ใช่ไฟข้างในก็เอาสีขาวสีขาวหมดเลย
พันได้หลอดสีเหลืองมาสีขาวกันเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปซื้อมาเปลี่ยนเพราะว่าคืออยู่แล้วเพราะว่าสีเหลืองมันบ่แจ้งอยู่แล้วเพราะว่าเจ้าของเคยใส่สีเหลืองอยู่แล้วมันบ่แจ้งแต่ถ้าใส่สีขาวมันก็สิแจ้งมาเบิด ก็เป็นอย่างตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเราเทปล่างดินออกไปดินกับสีตรงนี้เพราะว่ามันบ่มีแนวกดฝุ่นน้ำมันบ่แห้งเดี๋ยวฝนตกแห้งมันก็สิซาล่างลงไปเองนะคะพี่น้องเพราะว่ามองนี้ก็เริ่มแห้งแล้วแปลนเออเตือนอะไรได้บ้างพี่น้องอีกปีหน้าปีฮื้อก็จะมากันใหม่ถ้าสิลาดออกไปอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เบิดเงินแล้วบ่เฮ็ดบ่สร้างบ่เฮ็ดหยังแล้ว
เท่ากับ
หัวหัว หัว
ว่าคันได้โดน
<laughs> ได้โดนล่ะ
นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น
โน่นนี่นั่น
โอเคนะคะ
สี่บวยสี่ใบข้าวเดียว
เดี๋ยวมาเบิ่งตอนนี้ลุยจะจัดข้างในว่าจะเป็นจังใดเอาทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ